กรณีชายหนุ่มคนนึงเนี่ยทำร้ายร่างกายพี่เอ๊ะ จิรากรนะคะนักร้องชื่อดังขณะที่ร้องเพลงอยู่บนเวที โดยที่ชายคนดังกล่าวเนี่ยก็ขึ้นไปบนเวทีนะคะแล้วก็ต่อยพี่เอ๊ะไปทีนึงทำให้การ์ดของร้านเนี่ยเข้ามาดึงตัวชายคนดังกล่าว แต่ขัดขืนนะคะสาดเหล้าใส่การ์ดซะอีกค่ะ ต้องช่วยกันล็อกตัวโอ้โหชุลมุนวุ่นวายเลยท่ามกลางเสียงร้องตกใจของแขกในร้านล่าสุดนะคะเมื่อเวลา 14 นาฬิกาก็คือบ่าย 2เนี่ยนะผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่ทำเนี่ยเป็นเพราะว่าเมาขาดสติ ตอนเกิดเหตุเนี่ยจะไปแย่งไมค์เฉยๆนะคะจะประกาศตามหาแฟน ซึ่งทำงานเป็น PR ของร้าน แล้วก็เกิดระหองระแหงกัน เมื่อมาตามหาไม่พบตัวนะคะ ยอมรับว่าไม่มีเจตนาทำร้ายร่างกายพี่เอ๊ะก็ขอโทษคุณเอ๊ะตอนนี้ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว โดนรุมด่าไปถึงแม่รวมทั้งถูกขู่ฆ่าด้วย ยอมรับว่าตอนทำเนี่ยมันขาดสตินะคะ เพราะว่าเมาหนักเลย ต่อจากนี้ก็จะเลิกกินเหล้าตลอดชีวิตค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ